อ้าวเดี๋ยวก็จะเห็นสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเอก Pattrawut นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับ นั่นคือสายกีตาร์ยี่ห้อ Sfarzo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายกีตาร์ยี่ห้อนี้มีสิ่งที่น่าสนใจหรือน่าค้นหาแล้วก็น่าใช้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวว่ากันถึงสายชุดแรกของ Sfarzo ที่จะนำมาแนะนำให้ดูกันวันนี้นะครับ ชุดแรกนั่นก็คือชื่อชุดว่า เอส เอฟ ที Screamers นะครับ ครับ เป็นสายที่ทำจากนิกเกิลนะครับ ก็เป็นมันจะมีความพิเศษในรุ่นนี้ก็คือเป็นการผสมไอออนหรือว่าผงเหล็กเข้าไปในขั้นตอนการชุบสายนะครับ ข้อดีของการผสมไอออนเข้าไปเนี่ย มันจะไปทำปฏิกิริยาระหว่างปิกอัพกับสายนะครับ มันทำให้เกิดเสียงกีตาร์ที่มันหนาชัดขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เอ่อ แล้วก็ความดังมันก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะฮะ และที่พิเศษสุดที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบก็คือ อ่า tension หรือความตึงของสายชุดนี้นะครับ ค่อนข้างจะนุ่มมือเลย นุ่มมือมากๆนะครับ ก็มันก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ อ่า เล่นกีตาร์แล้วก็ใช้สายเบอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ค่อนข้างใหญ่ก็คือ สิบ เบอร์ สิบ เบอร์ สิบเอ็ด อะไรแบบนี้ แต่ยังชอบ ชอบความนุ่มนวลของสายของการเล่นและเล่นง่ายขึ้นเนี่ย แนะนำเลยครับสายนี้ทั้งเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องของ tension นะครับ มาว่าชุดที่สองกัน ชุดที่สองชื่อว่าชื่อรุ่นว่า Touch Tone นะครับ ครับ Touch Tone นะ ไอ้ Touch Tone เนี่ย มันมีไอเดียพิเศษก็คือการเอาสายที่ผลิตเนี่ยไปลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้โมเลกุลของเหล็กเนี่ยมันเรียงตัวกันดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยก็คือเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็มีความแข็งมีความแข็งแรงมากขึ้น อ่ากอบกับเสียงที่ดีขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่า เอ่อ ผมลองเปลี่ยนชุดนี้เข้ากับกีตาร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ค่อนข้างชื่นชอบเลยเพราะว่าหนึ่งเรื่องของเสียงมันโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ tension เนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับตึงนะครับ คือจริงๆมันกลางๆ จริงๆมันจะเรียกว่าอ่อนก็ได้นะ ถ้าเทียบกับสายยี่ห้ออื่นนะ มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ มันก็ ก็แนะนำสำหรับเพื่อนๆเลยสำหรับไอ้ Touch Tone นี่คือเป็นสายที่อยู่ในระดับกลางที่ให้ถึงความแข็งแรงของสาย อายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ ถ้าไปทำขาดซะก่อนนะครับ ชุดสุดท้ายวันนี้นะฮะ ก็คือชุดอันนี้ฮะ ชื่อชุดว่า Alloy ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ของ Sfarzo นะครับ Alloy เนี่ยจริงๆแล้วไอ้รุ่นนี้ มันเป็นสายที่ทำจาก วัสดุผสมที่ชื่อว่าโคบอลต์นะครับไม่ใช่นิกเกิลเหมือนสองสายชุดแรกกับชุดที่สองนะครับ เอ่อโคบอลต์เนี่ยเวลามันจะมีความแข็งแกร่งกว่านิกเกิลทั่วไปอยู่แล้วโดยปกตินะครับแล้วก็มันจะทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กของพิกอัพ ได้ดีกว่านิกเกิลนะครับคือเสียงมันจะดังแล้วมันจะพุ่งกว่า แต่ปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรนักหนานะครับคือด้วยด้วย เนื้อของโคบอลต์นี่มันมันมีมันมันทำให้คือพูดง่ายๆว่า เนื้อสัมผัสมันจะค่อนข้างสาก เขาก็เลย เอาสารอีกสารชนิดหนึ่งนะครับมาเคลือบเข้าไปนั่นก็คือสารชื่อว่าโพลิเมอร์นะครับซึ่งจริงแล้วอ่ะถ้าคุณคุณแล้วเพื่อนๆอาจจะคงเคยได้ยินสายกีตาร์ที่เป็นสายกีตาร์เคลือบนะครับแล้วที่มันให้ความ คงทนแล้วก็นานแล้วก็เงางามนะครับคือบางทีใส่เปลี่ยนมาเป็น สามสี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนหรือเป็นปีเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาซึ่งสายอันนี้ก็จะให้คุณสมบัติตรงนั้นนะครับแล้วก็ เสียงก็ได้มาตรฐานแล้วก็ดีมากขึ้นเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยคุณสมบัติทั้งสาม สาม สาม สามรุ่นนะครับที่ผมมาให้ดูวันนี้นะครับ ทั้ง เอส เอฟ ที Screamer Touch Tone แล้วก็ Alloy ห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือชื่อเล่นก็คือ Cobalt นะครับก็คือเป็นสายชุบเนี่ยก็จะให้ความแตกต่างกันไปในการใช้งานของเพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังว่าผมชอบชื่นชอบชุดไหนหรือยังไงเป็นพิเศษอีกทีนะครับ ครับในความชอบของผมส่วนตัวแล้วมันมีอะไรบ้างมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ในสามชุดนี้อ่าผมขอเลือกเลย ผมเลือก อ่า Touch Tone นะครับ แล้วก็เลือกอ่า Screamer นะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดถึง Alloy ไอ Alloy เนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าไอ Cobalt เนี่ยว่า มีส่วนไหนที่ผมอาจจะยังเลือกไอ้สองตัวนี้มากกว่านะครับ นิดนึง ง่ายๆเลยสำหรับไอชุด Screamer เนี่ยคือที่ผมชื่นชอบก็คือว่า เป็นมุมของเรื่องของเสียงที่มันได้มาตรฐานมาอยู่แล้วล่ะถ้าเราเปลี่ยนกีตาร์ของเราไปแล้วนะครับมันก็เปล่งออกมาได้ได้ตามคุณสมบัติกีตาร์ที่เราใช้อยู่แล้วหรือจะเป็น Strat หรือว่าจะเป็นอ่า Les Paul นะครับ แต่ที่ชอบที่มันพิเศษก็คือเรื่องของ tension สายนะครับ เอ่อเป็นสายที่ เล่นแล้วมันนุ่มมือแล้วมันสบายมือนะครับคือผมเนี่ยเอ่อใช้สายเบอร์หนึ่งศูนย์มาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ใช้หลากหลายมายี่ห้อแหละก็ก็ ก็ได้สัมผัสหมดแล้วว่าเออยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อ่ะ tension เป็นไงเป็นไงตึงมือหรือไม่ตึงมือซึ่งแล้วแล้วแต่นะเพื่อนบางคนก็จะมีเพื่อนๆบางคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบหรืออาจจะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของ tension ตรงนี้เท่าไหร่ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้สายที่ตึงมือมากกว่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าส่วนตัวผมชอบนะครับคือเรื่องตรงนี้เรื่องของ tension ที่มาอันดับหนึ่ง สำหรับ อันที่สองที่ผมเลือกคือ Touch Tone เนี่ย เรื่องเสียงเนี่ยมาก่อนเลยที่ผมชอบ นะครับเพราะว่ามันมีเสียงที่ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าไง เป็นเสียงที่ตอบโจทย์ที่ผมชอบ ก็คือมีเสียงที่มีย่านของความ เขาเรียกว่ามีย่านของความชัดเจนนะครับ คือไม่ไม่โลเกินไป แล้วก็ไม่มีเสียง mid high จนเกินไปครับ อยู่ตรงกลางๆ แล้วมันก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ tension น่ะ จริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้จะตึงหรือจะต่างจากไอ้ Screamer เท่าไหร่ ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ อ่า เดี๋ยวอันสุดท้ายที่ ผมขออนุญาตพูดที่ว่าไม่ได้เลือกก็เพราะว่าอลอยหรือว่าไอ้โคบอลอันนี้นะครับ ที่ไม่ได้เลือกเพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนชอบเล่น กีตาร์แล้วผมมีความรู้สึกว่าการใช้สายกีตาร์เนี่ยมันเหมือนการใช้แปรงสีฟัน คือยังไงก็ช่างนะครับ เราก็ ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ทุกวันมันก็ต้องเปลี่ยน แต่ว่าก็ด้วยเหตุผลของเพื่อนเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เอ่อเรา ไม่อยากจะเปลี่ยนสายกีตาร์บ่อยๆนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยไอ้ไอ้สายชุบเนี่ยสายเคลือบเนี่ยมันเหมาะสำหรับที่ที่จะแบบว่าอยู่ในกีตาร์เรานานๆอันนี้ก็เลยไม่ว่ากันไม่เป็นไรไม่มีปัญหาก็ก็แล้วแต่ความความชอบส่วนตัวแต่ผมผมอะชอบเป็นคนที่เปลี่ยนสายกีตาร์ อย่างน้อยผมว่าสำหรับผมเนี่ยถ้ามันไม่ขาดเลยเดือนสองเดือนผมก็เปลี่ยนละ ชุดนะครับก็มันไม่ได้ไม่ดีตรงไหนครับมันดีนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ Sfarzo ครับแบรนด์สายจากอเมริกาที่เป็นสายที่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ชมมาจนถึงตรงนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ